Call Jasmine darling หิมะตก <laughs> เห็นบ่นี่ โอ้ย หิมะกำลังตก ปัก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 ลงมา Call Jasmine please darling โอ้ย ผักข่อย หิมะตก เออ มันว่าสิตกก็ตกอีหลีติล่ะเนาะ 50% of snow today มันบอก โอ้ย ในผักข่อยครับ เบิ่งเปียงนี่ ปวดมือพี่น้อง เพราะในผักปวดมือเกือบตาย
Mummy,
พุ่นดอกไม้
it's raining.
No, it's raining, darling. It's snow. Look, snow drop.
Mummy, that's rain.
Yes, come on. Put your hand. Put your hand. เออเออเออหนาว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 โอ้ยหิมะตกข่อยฮ้องใส่พี่คิดแล้วตื่นตื่นหืมมื้ออื่น เอ้ยมื้อใดก็มันมาอาทิตย์หน้าก็สิมีอีกเด้นี่พี่น้อง โอ้ยหนาว Snowdrop พุ่น snowdrop ดอกไม้ อันนี้ snowdrop ดอกไอ้ daffodil ดอกไม้เป็นหัวข่อยกำลังออกพุ่นเดี๋ยวมันสิบาน เบิ่งพี่น้องเอ้ยข่อยซื้อดินมาปลูกผักข่อย อื้อหือหนาว มือข่อยปวด ตึบๆเลยเด้นี่มาสนิจ้า หนาวจ้าฝุ่นหิมะกำลังลงพี่น้องหิมะหิมะหิมะ ตกตกมาโลดตก หิมะกำลังตกพี่น้อง เบิ่งเบิ่งปุยหิมะ เลยสิกาในผักบ่แล้วได้มื้อนี้เบิ่งเบิ่งหนาวเด้พี่น้องข่อยปลูกผักมื้อเช้านี้ ยังบ่แล้วอยู่ในผักข่อยอุ้ยงามงามดูสิคะหิมะกำลังโปรยปรายลงมา ผักค่อย ถาดผักค่อย ค่อยเพาะไว้เมื่อเช้านี้โอ้ยพี่น้อง ยังบ่เอาเข้าบ้านเลยมีหม่องสิไว้แล้วอุ้ยตายหนาวโอ้ย จอมัวเลย ความเย็น เย็นเฉียบเลย เบิ่งในหลังคา หลังคากระจก นั่งเบิ่งหิมะตก อุ้ยหนาวพี่น้องปวดมือคักเลย ก็ไปเพาะผักนิดนึงเนี่ย เบิ่งด้วยสายตาแท้มันค่อยงามพี่น้องส่วนมันสิตกได้หลายมื้อนี้มันแค่50%นึงมื้อนั้น100%ปานใดมันยังค่อยตึกขาวจูบโพกเลยนี่
Whoa, ho, ho.
มันยังน้อยนี่หิมะกำลังตกพี่น้องจ๋าโอ้ยข้อยจะออกไปเอาก้าผักลงในถาดนี่คงไม่ได้แล้วเด้อนี่เด้อหนาวเด้พี่น้องบ่แม่นบ่หนาวเด้นี่ ปวดมือ ถาดผักข่อยอยู่แก่นั่น มื้อเช้าเฮ็ดก่อนฝนตกแป๊บหนึ่ง บ่แม่นฝนติล่ะ หิมะ ปวดมือเกือบตาย สวน หิมะตก นี่ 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 เบิ่ง เบิ่ง ไอ้หม่องไอ้กระจก น้ำแข็งย้อยปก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 ลงมา เกล็ดน้ำแข็งอะพี่น้อง เกล็ดหิมะ เขาเอิ้น snowflake เนาะ มันบ่ค่อยหนาวแฮง มันก็เลยบ่ค่อยจับกันเป็นก้อน มันแค่ 50% หนึ่งมื้อนี้ หลังบ้าน สวนหลังบ้าน ผู้ใดสิกล้าออกไปนี่ ข้อยคือหนาวแท้ หิมะตกจ้า หิมะตกจ้า Snowing, snowy, snowy.